สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปอยู่เกม The First Descendant ครับเช่นเคยครับในวันนี้ฮะ วันนี้ครับเราก็ยังอยู่กับบอสนะครับในส่วนต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดบอสต่างๆครับที่ ยังมีอีกหลายตัวนะที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูครับซึ่งในวันนี้ครับ จะเป็นบอสที่ มีระดับเลเวลที่สูงกว่าบอสที่ผ่านๆมานั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่ผมให้ผู้ชมไปดูนะครับก็จะเป็นบอสที่ชื่อว่า Stunning Beauty เมื่อคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ในวันนี้ครับจะเป็นบอสอีกหนึ่งตัวครับที่ มีระดับเลเวลที่สูงขึ้นมาครับ จะเป็นบอสที่อยู่ในระดับเลเวล สามสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้ครับจะเป็นบอสที่ชื่อว่า Executioner นั่นเองฮะ บอสตัวนี้ครับจะเป็นบอสที่ มีการโจมตีเป็นธาตุไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ ความสามารถในการต้านทานธาตุครับต่างๆของบอสตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ธาตุเช่นกันครับ จะมีความมากน้อยแตกต่างกันไปครับโดยบอสตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการต้านทานธาตุไฟฟ้าได้ดีที่สุดครับ แล้วก็ใครที่ อยากจะมาตีบอสตัวนี้นะครับแล้วก็เคลียร์แล้วก็ทำ damage ให้กับบอสตัวนี้ได้ มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเลือกเป็นธาตุพิษแหละครับที่จะมาสู้กับบอสตัวนี้ครับ ซึ่งอย่างที่ ผมบอกไปข้างต้นนะครับ อาวุธที่จะมาตีกับบอสตัวนี้ อยากให้เป็นธาตุพิษแหละครับเพราะว่า บอสตัวนี้จะมีความแพ้ทางนะครับธาตุพิษได้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็นอกจากความต้านทานธาตุของบอสตัวนี้แล้วครับ อยากให้ผู้เล่นนะครับที่มาเคลียร์บอสตัวนี้เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ย เตรียม ความสามารถในการต้านทานธาตุไฟฟ้าด้วยครับอย่างน้อยเนี่ย สักเก้าร้อยแต้มเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อที่จะได้มาสู้กับบอสตัวนี้ได้ ค่อนข้างดีครับแล้วก็ไม่โดน damage บอสจนสูงมากจนเกินไปทำให้วิธีในการเคลียร์บอสเนี่ย ยากจนเกินความสามารถของผู้เล่นแหละครับ แต่ก็สามารถเข้ามาลงได้นะถ้าไม่มี ต้านทานธาตุไฟฟ้าครับแต่ว่าจะโดน damage ของบอสได้เยอะ กว่าผู้เล่นท่านอื่นที่เขาเตรียมต้านทานธาตุไฟฟ้ามานั่นเองครับ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดของบอสส่วนต่างๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นธาตุแล้วก็การโจมตีนะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาครับ เรามาดู จุดอ่อนของบอสกันบ้างครับ จุดจุดอ่อนของบอสเนี่ยจะมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันครับโดยจุดแรกก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า เซนเซอร์เองจะเป็นจุดที่อยู่ในบริเวณส่วนหัวของบอส Executioner ครับ แล้วก็ในบริเวณจุดที่สองครับจะเป็นจุดที่เรียกว่า Cover ครับจะอยู่ในบริเวณหน้าอกของบอส Executioner ครับ แล้วก็จุดที่สามครับจะเป็นจุดอ่อนอีกหนึ่งจุดครับ ที่จะเรียกว่า Balancer จะอยู่ในบริเวณหัวเข่าของ ขาทั้งสองข้างของบอสเลยทีเดียวครับ ซึ่งจุดอ่อนครับทั้ง สาม จุดเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำ damage ให้กับบอสได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้อัปเกรดอาวุธมาในช่วงแรกๆเนี่ยก็คงจะต้องอาศัยยิงจุดอ่อนของบอสเป็นส่วนหลักๆที่จะทำ damage ให้กับบอสได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ประสิทธิผลมากที่สุดนั่นเองครับ โอเค เรามาดูจุดอ่อนกันไปแล้วครับ เรามาดูในส่วนของไอเทมที่ drop กันบ้างครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ การที่จะมาเอาไอเทมจากบอสตัวนี้เนี่ย ก็คงจะจะต้องไปลง dungeon แหละครับ เพื่อที่จะได้เอา Amorphous Material Pattern เพื่อที่จะมาแลกไอเทมต่างๆ จากบอสตัวนี้หลังจากที่กำจัดบอสไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ pattern ที่จะเอามาแลกกับบอสตัวนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ในส่วนแรกครับ Amorphous Material Pattern ศูนย์หนึ่งหก ครับ ใน Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์หนึ่งหก เนี่ย โอกาสที่จะได้ไอเทมในส่วนต่างๆนะครับ ก็จะมีสิ่งแรกครับจะเป็น Energy Activator Blueprints ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวก็ต่อมาจะเป็น Secret Garden Polymer Synthetium Blueprints ครับ ในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Web of Light Synthetic Fiber Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Albion Curry Gun Polymer Synthetium Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Wobby Enhanced Cells Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะในอัตราสุ่มทั้งหมด ห้า ชิ้นสำหรับ Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์หนึ่งหก ครับ เรามาดูชิ้นต่อมากันบ้างครับ เป็น Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับเนี่ยก็จะเป็นสิ่งแรกครับจะเป็น Ultimate Bunny Spiral Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Kai Stabilizer Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต่อมาจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Necessa Devotion Synthetic Fiber Blueprint นั่นเองครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับ Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Smithereen Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เรามาดูในไอเทมที่ต่อมากันบ้างฮะที่จะ drop ครับสำหรับ Amorphous Material Pattern ศูนย์หนึ่งเจ็ด ที่มีคำต่อท้ายว่า Mutant ดับเบิล เอ ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น Ultimate Bunny Spiral Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Kai Stabilizer Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Luna Enhanced Cells Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับไอเทมที่จะได้รับ ถ้าเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์ เจ็ด Metal Double A มาแลกกับบอส Executioner แล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับ Smithereen Blueprint ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เรามาดูต่อมาครับจะเป็น Amorphous Material Pattern ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับก็จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นเช่นกันครับ โดยชิ้นแรกก็จะเป็น Perforator Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Vesa Code ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับที่มีโอกาสจะได้รับก็จะเป็น The Final Masterpiece Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Great Reverse Fade Nanotube Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือไอเทมที่จะได้รับถ้าหากเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์แปด มาแลกกับบอสที่ชื่อว่า Executioner ครับ เรามาดูชิ้นสุดท้ายครับสำหรับ Amorphous Material Pattern ศูนย์เก้า กันบ้างครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะสิ่งแรกก็จะเป็น Energy Activator Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Ajax Code นั่นเองในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Piercing Light Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับที่มีโอกาสจะได้รับนะก็จะเป็น Blue Beetle Nano Tube Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Epic Stabilizer Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์เก้า มาแลกกับ Boss Executioner นั่นเองครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ Item Drop ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในพื้นที่ของบอสกันบ้างครับว่า มีลักษณะเป็นยังไงครับ ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นครับ วิธีการเข้าไปเจอกับบอสตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Start Intercept Private ไปก็ได้ครับ เป็นการลงแบบคนเดียวแล้วก็ Start Public Intercept ไปครับ ก็คือเป็นการลงกับผู้เล่นท่านอื่นด้วยครับ ซึ่งในรอบนี้เดี๋ยวจะลงเป็น ในแบบของ Private ละกันครับ ก็ Start Intercept Private ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะสำหรับบอสตัวนี้ ถ้าเตรียมธาตุไฟฟ้ามานะครับ ก็จะโดนบอสตัวนี้เนี่ย ทำ damage ได้เบาลงนะครับ ซึ่งง่ายต่อการที่จะสามารถเคลียร์บอสตัวนี้บวกกับการทำอาวุธให้กับ ธาตุเป็นธาตุพิษเนี่ย ถ้าเป็นธาตุ toxic เนี่ยจะทำให้ทำ damage กับบอสตัวนี้ได้ ได้สูงกว่าอาวุธธาตุอื่นๆนั่นเองครับในการที่จะมาเคลียร์บอสตัวนี้ครับ ซึ่งวิธีการเคลียร์บอสก็เราต้องอ่าน skill ของบอสให้ค่อนข้างที่จะเข้าใจบอสกันก่อนแหละครับว่ามีการออก skill mechanic ในการออก skill ของบอสเนี่ยเป็นลักษณะยังไงครับ เราจะได้ หาวิธีการต่อสู้กับบอสนี้ได้ง่ายขึ้นแหละครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เคลียร์บอสไปเรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้นะที่ชื่อว่า Executioner นั่นเองฮะ หลังจากที่เราได้เคลียร์บอสตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงกลางครับ หลังจากที่กำจัดบอสไปเรียบร้อยครับ เพื่อที่ จะมาแลกของครับ ซึ่งการที่จะเอา Amorphous Material มาแลกเนี่ย ก็จะต้องกำจัดบอสให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราได้กำจัดไปแล้ว แล้วก็แลกของเรียบร้อยก็ ออกไปแบบเดิมครับ สำหรับตรงนี้ฮะ ก่อนแนะนำเลยครับสำหรับบอสตัวนี้ในช่วงแรกครับ อยากให้ พยายามมาตีแล้วครับ เพื่อที่จะได้ มา เก็บไอเทมนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความสามารถไม่ว่าจะเป็นอาวุธแล้วก็ อัปเกรด Descendant หรือว่าอัปเกรดตัวละครของผู้เล่นให้ดีมากขึ้นเพื่อที่จะได้ไปสู้กับบอสในระดับเลเวลถัดไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวบอสตัวต่อไปที่เราจะพาไปดูจะเป็นบอสอะไรก็ติดตามในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ